เฮ้ยน้องมายืนขวางอะไรรถพี่วะ
ยืนแอคหน่อยวันนี้ขอหล่อๆเลย
แม่ดูท่าทางเอ๊ะวันนี้ทำไมแต่งตัวดีเป็นพิเศษ
ไม่ได้สิเรามาย่านนิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาวๆเขาสวยไงแต่งตัวดีหน่อยประเด็นก็คือนักศึกษาอยู่ไหน
<laughs>
<laughs> อยู่ไหนกันหมด
ก็ช่วงนี้ไงช่วงนี้มันยังไม่ได้ไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมคิดน้อยไปคือตอนแรกจะแต่งตัวมาอ่อยสาวแต่ลืมไปว่าช่วงนี้เขาเรียนออนไลน์ใช่ไหมอ๋อไม่มีสาวๆแต่ไม่เป็นไรเราทักทายแฟนๆ LEO Food Stage กันก่อนนะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการไหม1 2 3 สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ LEO Food Stage บุกทุกย่านรีวิวร้านให้โลกจำ
ฟูสเตจ
นี่เลยเราจะมาเปิดเวทีนะให้เหล่าร้านค้าเนี่ยเขาได้มาโปรโมตตัวเองนะคะและพวกเราจะไปช่วยรีวิวแบบมันๆสไตล์
มัน
LEO
วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ย่านนี้ครับย่านจุฬาและสามย่านโอ้ ของกินเพียบและปกติเนี่ยคือเป็นย่านที่แบบคึกคักมากแล้วก็คนจะเยอะมากแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆนะครับเป็นช่วงที่นักศึกษาก็จะเรียนออนไลน์กัน
ครับ ครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องมาช่วยรีวิวแล้วก็ให้เราพ่อค้าแม่ขายเขาได้โปรโมทเริ่มกันที่ร้านแรกเลยไหมพี่ร้านแรกโคตรดีขาวเนียน
ใช่ ร้านแรกเลยครับ
มาตุ้มๆเลย
เฮ้ย
ตุ้มๆคิดไหม
จริงปะเนี่ย
ขาวเนียนตุ้มๆอวบๆรีบไปเลย
รีบไปเลย ช่วงนี้ของขาดด้วย
มาสามย่านเราก็ต้องโจ๊กสามย่านที่เป็นชื่อดังใครๆก็ต้องคุ้นหูกันและนี่คือเฮียโจ้สวัสดีครับเฮียโจ
สามย่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครั้บ
โอ้โห
นี่หน้าหม้อนี่กำลังพุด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 
นี่เราเป็นพิธีกรหน้าหม้อเลยนะครับตอนนี้
เนี่ยพิธีกรหน้าหม้อ
<laughs>
คือถ้าพูดถึงสามย่านเนี่ยไม่พูดถึงโจ๊กสามย่านนี่คือผิดพลาดมากๆเฮียโจ้ครับ
พลาด
ครับผม
ขอพูดคุยกับเฮียหน่อยคือผมอะตั้งแต่จำความได้เนี่ยคำว่าสามย่านอะผมรู้จักชื่อโจ๊กสามย่านก่อนสามย่านอีกนะเข้าใจปะ
ครับ
ผมคิดว่าเป็นชื่อร้านโจ๊กไม่ได้คิดว่าเป็นย่านเรื่องจริง เรื่องจริงอยู่มานานยังครับร้านนี้
60 ปีแล้วครับ
คืออยู่ตรงนี้มาตลอดเลยป่ะครับตอนแรก
จะอยู่ตรงจามจุรีสแควร์
ตรงจามจุรีสแควร์
ครับผม
เฮียโจ้บอกหน่อยได้ไหมครับว่าจุดเด่นโจ๊กของเราที่ไม่เหมือนที่อื่นน่ะมันคืออะไรครับ
อยู่ที่หมูเลยครับหมูเราหมักแล้วก็ทำให้มันเด้งโดยที่ไม่ใส่แป้งไม่ใส่สารอะไรเลย
โอ้โหจริงๆอยากถามต่อมากเลยว่าเฮียโจ้ทำยังไงแต่ไม่เอาดีกว่าเป็นเคล็ดลับของเขา
เป็นเคล็ดลับเชื่อแล้วว่าขาวเนียน
ถามจริงๆเฮียโจ้เหรอ
<laughs> โจ๊กโจ๊กเฮียผมถามหน่อยได้ไหมเมื่อก่อนนี้ตอนที่สถานการณ์แบบยังปกติอยู่เงี้ยวันหนึ่งเราขายได้กี่หม้อ
ก็เราจะกะเป็นหม้อใหญ่อย่างเงี้ยครับ
เนาะโอ้โห
ครับผม
โอ้โห
ครับผม
โคตรใหญ่ ใหญ่มาก
โม่คือใหญ่ไหมอะไร สูงอย่างเงี้ย
สถานการณ์ปกติก็จะขายประมาณ2หม้อ
สองหม้อใหญ่ๆลึกๆนะแต่พอสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยมันลดลงเยอะไหมครับ
ลดลงไปประมาณ 30% ได้
30% เฮียสู้วิกฤตยังไงอ่ะ
ก็เราก็เปิดทั้งวันเลยจากแต่ก่อนเปิดเช้าแล้วก็เย็น
วันนี้ก็เปิดต่อเนื่อง
ใช่เปิดต่อเนื่องไปเลย
ตั้งแต่เช้า
อ๋อแล้วเป็นไงพอเรามาเปิดต่อเนื่องแล้วช่วงกลางวันเนี่ยเราก็ขายพอได้ไหม
ก็แรกๆก็คนยังไม่ค่อยกินโจ๊กตอ
กลางวันเลย
นกลางวันนะครับแต่พอเราเปิดมาได้ประมาณ 4-5 เดือนคนก็เริ่มมาทานกันแล้วครับ
อ่ะเราลองชิมกันก่อนไหมหมูอ่ะช้อนไม่พออ่ะถ้าไม่เกรงใจเอาตะหลิวตักนะหมูอ่ะ หมูนี่เด้งข้างในนี่ฉ่ำพอดีมากอ่ะ
นวลนวลกรึบ
เนื้อข้าวเป็นไงพี่
ละมุน
ผมพูดตรงเลยผมอ่ะเป็นแฟนโจ๊กร้านนี้อยู่แล้วแต่วันนี้ในช่วงที่มันเกิดวิกฤตและตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะกลับมาเริ่มปกติแล้วอยากให้เฮียโจ้เนี่ยฝากร้านของเราหน่อย
ช่วงนี้เปิดตั้งแต่ 5:30 ถึง 3 ทุ่มครับร้านก็จะอยู่ตรงหน้าปากซอยจุฬาซอย
ครับ
6 ถนนบรรทัดทองครับเปิดทุกวันเลยครับ
เฮีย ช่วงนี้ก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นแล้วยังเฮีย
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
เริ่มดีขึ้น
ครับผม
จะดีขึ้นกว่านี้อีกเฮียเพราะอะไร
เพราะว่าวันนี้เรามากับ LEO Food Stage ครับแล้วเราไม่ได้มาธรรมดา
เรามาเป็นชัยยามิตรชัย
ครับผม
ไม่ธรรมดา
ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาดี
เรามีสติ๊กเกอร์จาก LEO Food Stage ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ให้แปะที่ร้านแล้วก็เรามีทำให้ดูว่า LEO Food Stage มาแล้วนะครับที่ร้านโจ๊กสามย่านครับผม
คร
ครั
บ
มาเป็นกรอบรูปด้วยวันนี้
ับ
สุดยอด
ขอบคุณมากครับ
เดินมาประมาณ 3-4 ก้าวจากร้านโจ๊กสามย่าน
แต่ก้าวต้องยาวมากเลย
ก้าวต้องยาวมากเลย
หมูสเต๊ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นหมูสเต๊ะซีอิ๊วดำเจ้าแรกๆของประเทศไทยนะ เอางี้กูไม่เคยกิน
ผมก็ไม่เคย
วันนี้จะเป็นครั้งแรก
แล้วที่พีคกว่านั้นมีอะไรไหม
ที่ก่อนนั้นคือนี่เฮียมิง
สวัสดีครับผมสวัสดี
เฮียมิง
เฮียมิงสวัสดี
เฮียมิง
ครับ
ครับ
เจ้าของร้านเลยสวัสดีครับเฮียมิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ หมูสะเต๊ะ
เฮียโอเค
มันไม่ใช่แค่หมูเต๊ะธรรมดานี่มีตับ
งงอะดิ งงอะดิ
นี่ตับเต๊ะ
อะไรครับ
เฮียตับเตะนี่เฮียได้แต่ใดมาเนี่ย
สมัยก่อนนี่คุณพ่อเนี่ยขายนะเขาทำตับต้มแล้วนุ่มอร่อยหอม
ไม่คิดว่ามันจะเข้ากับน้ำจิ้มสเต๊ะได้เลยอ่ะ เฮีย
เฮ้ย ตับอร่อยมากว่ะตับอร่อยมาก
อร่อย ครับ
หวานของน้ำจิ้มอยู่อ่ะมีเปรี้ยว
หวานเค็ม
หวานเค็มๆนวลๆนะกินกับเนี่ยหอมแดงคือเข้ามาก
หน่อย เข้ากันดีเลย
และหอมพริกขี้หนูอีก
พอดีเลย
ตับโคตรอร่อยเลยอะ
นี่ อร่อยอร่อยแล้วก็
ตับอร่อยมาก
แล้วหมัก
เฮียถามเลยขายมา80 ปีเนี่ยวิกฤตที่สุดที่เกิดขึ้นคือช่วงที่ผ่านมาถูกไหมเฮีย
ใช่ใช่ถูกต้อง
มันวิกฤตถึงขนาดไหน
เขานั่งไม่ได้เขาซื้อกลับบ้านอย่างเดียวแต่โชคดีที่ว่าเรามีตรงซีอิ๊วดำที่ลูกค้าประจำเขา
เขาติดใจเขาติดใจเขาแบบ
อ๋อเขาติดใจกับน้ำจิ้มที่แบบไม่
เขาต้องมาซื้อที่นี่ต้องที่นี่เท่านั้น
นี่
ตกลงไปเยอะไหมยอดขายเฮีย
100ก็อาจจะสัก 30% อะไรพวกเนี้ย
ใน 100% ก็หายไปประมาณ 30%
30%
ไม่เป็นไรเฮีย เดี๋ยววันนี้ทุกอย่างจะกำลังกลับมาดีขึ้นแล้วพวกเราเนี่ยมากระตุ้นให้มันดีขึ้นเร็วๆ
ได้ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะ
LEO Food Stage มาช่วยแล้ว
มาแล้วเฮียอันนี้เนี่ยเฮียไว้แปะหน้าร้านหน้าประตูเลยนะเฮียนะการันตีเลยว่าถ้า LEO Food Stage ไปเยือนที่ไหนคือสุดปัง
หน้าร้านครับผม ครับครับ ครับ แน
อร่อ่ยแน่นอนเฮีย
นอนครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮมิงฝากร้านกับทางท่านผู้ชมนี่เลยฮะ
อย่าลืมมากินหมูแตะร้านมิ้งโภชนามีซีอิ๊วดำสุดเด็ดอร่อยเลยครับรับประกันตับก็อร่อย บริการก็ดีครับผมเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครับวันจันทร์9 โมงเช้าถึงบ่าย 2
วันจันทร์9 โมงเช้าถึงบ่าย 2ขอบคุณเฮีย
9 โมงเช้าถึงบ่าย 2
อย่าลืมครับสวัสดีครับอย่าลืมซีอิ๊วดำอร่อย
มากครับ ครับซีอิ๊วดำอร่อยซีอิ๊วดำอร่อย
ครับผมครับครับ
ร้านนี้เป็นร้านตรอกหมูกรอบป้าติ๋วนี่ไง
หมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้ผัดหมื่นลี้หมูกรอบ
เป็นร้านที่พิเศษมากนะนี่เรายังไม่ได้สั่งเลยนะฮะเราใช้ธุรกิจสั่งมา
ครับ
ต้องมาเลย
มาทันทีเลยครับ
ย้ำอีกทีได้ไหมอันนี้อะไรนะฮะ
หมื่นลี้หมูกรอบยำหมูกรอบ
มือลี ยำหมูกรอบหมูกรอบผัด
หมูกรอบผัดน้ำจิ้มสุกี้หมูกรอบเปล่า
น้ำจิ้มสุกี้
เอ๊ะแล้วสรุปหมูกรอบเปล่า
หมูกรอบเปล่า
หมูกรอบเปล่าๆนี่แหละไม่ต้องไปทำอะไรเลยไม่ต้องไปผัดอะไรเลย
ทำมานานยังร้านนี้ฮะคุณอา
15 ถึง 16 ปีแถวจุฬาเนี่ยจะรู้
อ๋อนี่เป็นร้านโปรดของเด็กนิสิตจุฬา
เมื่อก่อนก็ ครับ ครับ
ลองชิมก่อนได้ไหมฮะ
ครับผมครับ
ชิมดิ
เดี๋ยวได้รีวิวให้คุณน้าเต็มๆเลย
ครับครับ โอเคจัดไป
ขอชิมก่อนแล้วทำไมถึงเรียกว่าหมื่นลี้ฮะ
ดัดแปลงมาก็ลองใส่วุ้นเส้นใส่พริกเผาใส่คะน้าใส่พริก
ไอ้ที่มือลี้หมายถึงความยาวของเส้นปะ
ใช่วุ้นเส้นยาวๆยาวๆไปเรื่อยๆก็เป็นหมื่นลี้
อ๋อนี่หมื่นลี้คือเส้นมันยาว
ใช่
เพราะในนี้มีวุ้นเส้นด้วยอ่ะคุณผู้ชม
มีวุ้นเส้นด้วย
หมูกรอบเขาต้องเด็ดจริงว่ะเพราะมันอยู่กับน้ำจิ้มสุกี้อ่ะเมนูนี้ถือว่า the best ยังไงแล้วมาถึงต้องสั่ง
เหลือง
เสียงฟันกูไหน
แตกเลยเหรอ
กรอบจนฟันแตกเลย
เฮ้ย
กรอบมากหมูกรอบเนี่ย
รู้เลยว่าทำสดๆแบบเพิ่งทำอ่ะหมูกรอบแบบมันกรอบได้ขนาดเนี้ย
ยำหมูกรอบสั่งไปที่บ้านเครื่องดื่มเย็นๆนะโอ้โห
เนาะ เครื่องดื่มเย็นๆเนาะ
ใช่เลย
เข้าเลยอ่ะ
เข้าเลย
อ้าวอย่างนี้มีปัญหาไหมลุงเวลาแบบวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยมหาลัยก็ปิดอะสิ
Work from home ด้วย
แย่เยอะเลยทำไงได้เราก็ต้องสู้ต่อไปใช่ไหมเราก็เปิด LINE MAN
ก็ทุกวิถี
กับ LINE MAN
ทางที่สามารถทำได้อ่ะ
ใช่ก็เพื่อจะพยุงตัวเองอยู่รอดก่อน
ที่ว่ามันแย่นี่แย่ถึงขนาดไหน
จากขายหมูกรอบวันหนึ่งขายข้าววันหนึ่ง 4-5 หม้ออย่างเงี้ยหม้อใหญ่ใช่ไหม ก็เหลือประมาณหม้อหนึ่ง
โหยเกินครึ่ง
ลดลงมาเลยค่าใช้จ่ายค่าบ้านค่ารถอย่างเงี้ยแทบจะไม่มีหมุนเลยอ่ะ
เราก็เปลี่ยนจากขายหมูกรอบไปขายรถขายบ้านแทน
นั่นน่ะ
ดีไหม
นิกตอนแรกก็จะคิดว่าอย่างนั้นแหละ
มึงนี่ ต่ำวันนี้มีค่าเช่าอันนี้อีก
ต้องบอกว่าวิกฤตที่ผ่านมาคุณลุงก็สู้อย่างหนัก
สู้หนัก
วันนี้ LEO Food Stage มาครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วกัน
ครับผม
นี่เลยอันนี้ครับเป็นกำลังใจเอาไว้แปะหน้าร้าน
แปะไปที่หมูกรอบเลย
ได้เหรอพี่
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
แปะที่เนี่ยกระจกร้านหรือว่าอะไรเงี้ยได้เลย
แต่พอเป็นร้านหมูกรอบขึ้นชื่อว่ากรอบแบบกรอบแล้วก็มี เราจัดแบบกรอบให้ด้วยให้
ให้รู้ว่า LEO Food Stage มาที่นี่แล้ว
และอร่อยจริง
การันตีฮะบอกเลย
ครับผม
ขอบคุณ น้องๆทุกท่าน LEO Food Stage ได้มาชิมไอ้ร้านตอกหมูกรอบ
Leo Food
ครับ
ว่าอร่อยขนาดไหนให้พ่อแม่พี่น้องหรือเด็กๆทุกคนตามมากินได้เลย
ครับ ร้านเราบอกพิกัดหน่อยเปิดตรงไหนเปิดกี่โมง่
ร้านเราอยู ถนนพระราม 4
ครับครับ
ซอยจุฬาซอย
15
15 ถึง 50 แล้วก็มีศาลเจ้าอยู่ข้างในตรงข้ามกับตึกไอริโอถนนพระราม
ครับ
4
โอ้ละเอียดยิบจุฬาซอย50เดินเข้าตอกมาเอาจริงถามเถอะเนี่ยเขารู้จักกัน
ครับ
รู้จักหมดแหละ
หมดเปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวัน
ก็คือบอกตรงนี้นะไม่จำเป็นว่าต้องเด็กจุฬามากินนะเด็กมหิดลเด็กรามคำแหง
ครับ
ใช่มาได้หมด
ก็ตามมากินกันได้นะ
มาได้หมด
วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณลุงนิรันดร์มากๆครับ
ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณคัร
บสวัสดีคร
สู้ไปัด้วยกันครั
บ
บ
บอานิรันดร์
เอาเลยครับพี่ๆถึงเวลาภารกิจ mission มันๆสไตล์ LEO ของเราแล้วจ้า
ผ่านมา EP ที่5ก็ไม่เคยจำว่าให้กินอิ่มก่อนแล้วค่อยเล่น
อธิบายก่อน
อ่ะ
วันนี้จ้าเรียกว่ามาปลุกเลือดศิลปินในตัวกันดีกว่า mission ของเราเนี่ยจะให้พี่ๆนะครับรีวิวความอร่อย
ครับ
เป็นแนวเพลงต่างๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีการจับฉลาก
จับฉลากเลือกแนวเพลง
แนวเพลงถูกต้องรีวิวยังไงให้มันเป็นบทเพลง
ถ้าพี่ได้ล็อกก็เข้าทางไง
ใครจะไปรู้ตั้ม
เอามึงดู
มึงดู
เอาแค่อันเดียวนะเอาแค่อันเดียวได้เลยจ้า
แหม
อ่ะออกกล่องคืนแล้วเปิดเลยจ้ะ
R&B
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 ของผมนี่เลยบอส
ความสนุกสนานยิ่งขึ้นวันนี้เรามี prop ให้มันเข้ากับ character สไตล์แต่ละเพลงด้วยพี่เป็กได้ R&B ใช่ไหม
R&B
ครับ
เอาขอบ prop R&B จ้ามีไมค์มาให้ค่ะ
พี่เปิดเร่งเสียงหน่อย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ย
แอคโค
บอสอะ โอ้โหสบายใจเลยอย่างงี้
ไม่ใช่ไวโอลิน
เบี้ยวกันเลย
มันต้องยังไงวะ R&B อ่ะ Yeah no
ยังไง
ตรอกหมูกรอบ
พี่ไปทำเสียงพี่รู้ลาใช่ไหมครับไม่เอาดิ
ตรอกหมูกรอบ
เฮ้ย
ร้านอาจจะดูลับลับแต่มีแต่ของดี
ไม่ออกอินเดียวะพี่ ไม่ออกอินเดียวะ
ของดีตอกหมูกรอบปาติ๋ว เริ่มจากหมูกรอบเปล่ากินกับหมูกรอบสุกี้ไข่ดาว มือลี
ทำไมนั่งดูคิดถึงพี่เป้าสายันวะ
มากันได้เลยจุฬา15ถึงจุฬา
50
10กูเป็นลูกทุ่งจริงๆแล้ว
ลูกทุ่งซะแล้ว
พอเถิดเอ๋ย
เอ๋ยด้วยพอเธอเอ๋ยด้วย ทำให้รู้เลยว่าอย่าให้ Pex zeal ร้องอ่านดี ตามผมและบอสซ่า
อ่ะบอสซ่าหน่อย
ชาดีดาดาชาชาชาดา
อันนี้บอสซ่าหรือแจ๊สชวนชื่น
ชาชาดาวันนี้ เป็นวันดีๆลีโอมาที่นี่ เป็นร้านลับๆแสนดี มากินหมูกรอบป้าติ๋ว บรรยากาศโคตรชิล ป้าแกควงตะหลิว หมูกรอบกรอบฟันแตกเคี้ยวดังแกรกแกรก รสชาติถูกใจไม่แปลกไม่แปลกใจ
ถือว่า mission นี้แบบว่ามีความสดใสสามารถทำได้ผ่านจ้า
โอเค
ยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆ LEO Food Stage ด้วยกับร้านตรอกหมูกรอบกรอบ
ตรอกหมูกรอบปาติ้ว
นี่
โอ้โหหนักแน่น
หนักแน่น
เสียงแบบ
นี่ผมอยากแนะนำร้านนี้กับพี่เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ในฐานะที่เป็นคนราชบุรีนี่คือของดีราชบุรีที่หากินยากนี่คือไก่ย่างบางตาล
อ๋อ
ถามว่าทำไมถึงหากินยากเพราะตอนอยู่ราชบุรียังไม่เคยได้กิน ต้องมากินที่นี่สามย่านนี่และนี่พี่เขาสับเตรียมเสิร์ฟเราแล้วนะ
อันนี้เป็นไก่ตัวค่ะ
ครับ
ตัวเต็ม
ตัวเต็ม
ค่ะ
แล้วพวกนี้มันจะมีตัว
นะ
teaser อยู่ด้วยตัว teaser อยู่ด้วย
ถ้ามีตัว teaser แล้วปล่อยก่อนเรียกน้ำย่อยอะไรครับเนี่ย พี่นิดสวัสดีนะครับนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่ดีครับ
พี่นิด
ที่นี่คือร้านกงตุ๋ยไก่ย่างบางตาล
ใช่
นี่
ให้เดาสูตรกงแน่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แน
อันนี้เป็น
่
generation 3แล้วค่ะก็คือขายกงแล้วก็เป็นแม่แล้วก็มารุ่นลูกแล้วค่ะ
เจน 3
คุณพี่คน
3
อ๋อ
ราชบุรีเหรอครับ
รุ่นแล้วใช่ค่ะเมื่อก่อนจะขายที่รถไฟค่ะ
หรือว่ายังไง
ก็คือจะมีขายที่สถานีรถไฟบางตาลเลย
ที่แบกอะนะ
ใช่ใช่
อ๋
ที่แบก
ค่ะ
อ
ไว้
แต่ตอนนี้ก็คือเข้ามาขายในกรุงเทพไปกลับทุกวัน กลับไปเอาไก่ที่ราชบุรีแล้วก็มาขายทำที่ราชบุรี
เหรอตรงนี้10
ค่ะ
กว่าปีก็คือขายดีมาตลอด
ใช่ค่ะ
วิกฤตที่ผ่านมา
ครึ่งหนึ่งอะค่ะหายไป
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็อย่างไก่ตัวหนึ่งเนี่ยก็ขายได้ครึ่งตัว
โอ้พี่หมายถึงยอดขายแล้วคือยังไงตอนนั้นกัดฟันสู้ยังไงอะ
โอ้โห
ขายแค่หน้าร้านอย่างเดียว เปิดขายในร้านก็ไม่ได้ก็พยายามมา แต่ว่าก็ได้ลูกค้าเก่าอะค่ะ ที่เขามาเขาก็สั่งกลับบ้านบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วก็ขายทางไรเดอร์เอา
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมก่อนไหม
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไก่ย่างบางตาลเนี่ยมันแตกต่างจากไก่ย่างที่อื่นยังไง
จุดเด่นของที่นี่ก็คือก็จะเป็นไม้สามงามแล้วก็หมักกระเทียมพริกไทยค่ะแล้วก็สูตรของที่บ้านก็คือจะทำเครื่องหมักเอง
ฮะ
หืม คุณผู้ชม
เป็นไง
เป็นไงคะอร่อยไหม
ไม่ต้องจิ้มเลยจริงๆแล้วอะแบบรู้เลยว่าหมักมาดีเพราะว่าบางร้านที่เราเคยกินเนี่ยน้ำหมักมันจะไม่ฝังลงไปในเนื้อไก่มันจะอยู่แค่ตรงหนังแต่อันนี้ความหอม herb พวกกระเทียมพวกอะไรเงี้ย มันฝังอยู่ในเนื้อไก่หมดเลยแล้วไก่อ่ะมันเป็นไก่ย่างที่ไม่แฉะกำลังจุยซี่กำลังดีเลยอ่ะ
แต่นุ่ม
แล้วหอมมาก
ไอตัวน้ำจิ้มนี่เป็น
น้ำจิ้มแจ่วค่ะค่ะ
จิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มก็ดีจิ้มน้ำจิ้มก็อีก feel นึงนะ
ร้านที่4แล้วยังไหวอยู่เลย
แล้วยังไหวแสดงว่าของเขาอร่อยจริงๆผมว่าตอนนี้คนดูอ่ะอยากฮะเรา
ดี อยากโดนละ
บอกพิกัดร้านแล้วหน่อยครับ
ค่ะก็ร้านกงตุยไก่ย่างบางตาลนะคะเปิดที่จุฬาซอย 11 ตลาดสามย่านเก่านะคะ
ครับ
ช่องทางการสั่งนะคะก็สามารถโทรมาสั่งที่ร้านได้เลยค่ะเป็นเบอร์ 0861662084 ค่ะหรือว่าสั่งทาง LINE MAN ก็ได้นะคะ
ครับ
ร้านเปิดทุกวันค่ะ
สู้ๆนะครับพี่แต่ของดีอ่ะอยู่ได้ยาวๆอยู่นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
อร่อยจริงๆ
อร่อยมากครับ และนี่คือร้านปิดของเราตั้
เฮ้ย
มนี่คือของดีตระกูลจาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่จางราเมียนค่ะ
สวัสดีครับ จางล่าเมี่ยนนี่บอกแล้ว
เฮ้ย หน้าตาร้านคือดูดีมากคือมันเป็นมิติใหม่สำหรับผมนะ
นี่แล้วดูกระทะใหญ่มากพร้อมลง
เฮ้ยแต่ว่ามันมีสองหม้อปกติเราหม้อรวมนี่
ไม่
จางล่าเมียน
ใช่ค่ะจางล่าเมียนจางล่าเมียนนะคะก็คือตามชื่อร้านจางเนี่ยมันคือชื่อตระกูลของมินนะ
คืออะไร
ตระกูล
ครับ
คะแล้วก็
จาง
ล่าเนี่ยแปลว่าเผ็ดค่ะส่วนเมียนแปลว่าก๋วยเตี๋ยวก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเผ็ดของตระกูลจางนั่นเอง
จุดเด่นของที่เนี่ยคือต่างจากถ้าพูดกันก็คือก๋วยเตี๋ยวทั่วไปยังไงอะ
ของเรานะคะนอกจากน้ำซุปที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์หอมแล้วก็ยังมีพริกลาดเจียวนะคะซึ่งเป็นพริกที่ร้านทางร้านทำเองค่ะ
ครับ ครับ
พริกลาดเจียวจะเป็นพริกผัดนะคะของสไตล์จีนๆนะคะ
พริกผัด
เป็นของล้ำค่าของที่ร้านนะคะอย่างนี้เลย
โอ้ยมันก็จะหอมมาสิที่อย่างนั้นน่ะ
ใช
แน่น่อนดิคุณ
ค่ะ
มันก็จะหอม
ตั้ม
พริกเนื้อก็จะเป็นของเนื้อเลยค่ะพริกหมูก็จะเป็นของหมูเลยแยกแบบ
ครับ
อ๋อ
ชัดเจนอ๋อและที่สำคัญนะคะเลือกระดับความเผ็ดได้ค่ะของ
บ่อย่าน
ครับ
เราใช่มี1 ถึง 5
มีกี่ระดับฮะ 1 ถึง 5
ใช่เลย
พี่เอาอะไรผม 5ไปเลย
พี่ตั้ม
เฮ้ย3ดีกว่า
โอเคได้เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
ได้ครับ
แต่ในเรื่องของความหอมบอกเลยนะครับเดินเข้ามาเนี่ยขนาดเราใส่แมสอยู่นี่นะ
กินเนื้อกินแบบ
กินแบบ
สุดยอด
กินน้ำซุปอ่ะเอามาเลยครับคุณ
เข้ามาทุก
ได้
พี่
ได้ค่
เอามาเลยครับ
ครับผมครับ
ะ
หน้าตาดูดีมากเส้นดูต่างจากที่อื่นหอมมาก ก่อนอื่นซดน้ำก่อนไหม
ได้เลยค่ะเออระดับ5เลยนะคุณพี่
ซดน้ำก่อน
เดี๋ยวไปดูตรงที่แบบยังไม่ค่อยโดนพริกก่อนนะ
พริกหอมพริกคือหอม
โอ้ย
ขึ้นนี่ขึ้นนี่เลยถ้าใครเป็นหวัดอยู่คือโพงโล่งอ่ะ ไม่ต้องสวอปแล้ว ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะ
มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบข้ามน้ำข้ามทะเลมาจริงๆนะ
บ้าบอดียันเส้นนี่คุณเนื้อนี่มาเปื่อยๆแบบ
พวกเรากันเหมือนแบบไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าเลยนะ
ใช่พี่
นี่ร้านที่5แล้วนะตั้ม
ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว เนื้อคือละลายหายไปเลย คือลิ้นดุนคือวูบตรงนี้คืออะไรเอ่ยครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นพริกลาดเจียวค่ะใช่
อ๋อคือใครไม่พอสามารถเติมได้
พี่อยากจะเติมเพิ่มก็ได้ใช่ค่ะเป็นไงคะเผ็ดไหมคะเลเวล5
ของผมนี่ระดับ3นี่ถือว่ายังได้อยู่ไม่ได้แบบเผ็ดมาก
คือของผมมาวัดไม่ได้เพราะผมคนกินเผ็ดมากแต่สำหรับผมว่าอันเนี้ยกำลังดีจัดจ้านอ่ะโอ้โหต้องบอกว่าเวลาร้านนี้เปิดอ่ะเห็นไหมเขาจะตั้งทุกอย่างดูอลังการมากๆทีนี้ถ้าเกิดว่าช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยของเราประสบปัญหาอะไรไหม
ต้องบอกว่าเราประสบปัญหาตั้งแต่ครั้งแรกที่โควิดเข้ามาเลยค่ะระลอกแรกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วร้านเนี้ยนะคะเพิ่งเปิดปีนี้ 2021
อ๋อเพิ่งเปิด
ใช่พอระลอก2ระลอก3นะคะเราก็แบบยังโดนผลกระทบอยู่
ใช่ไหมแล้วเราแก้ปัญหายังไง
คือเราก็พยายามที่จะขายออนไลน์ให้มากขึ้นเพราะว่าลูกค้าหน้าร้านไม่มีปกติ30โลก็เหลือแบบ 5-6 โลบางวันอะไรเงี้ยค่ะ
หายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
น่าจะแบบ 70% ได้เลยค่ะ
โอ้โห
ใช่
แต่มาวันนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
และโดยเฉพาะมากับ LEO Food Stage
ครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้โปรโมทเต็มที่จัดเต็มใส่เลยต้องมาตามที่ไหน
ก็ร้านจางล่าเมียนนะคะเปิดอยู่ที่โครงการสวนหลวงสแควร์จุฬานะคะซอย5ค่ะแล้วก็เปิดทุกวัน 10 โมงถึงทุ่มครึ่งนะคะในช่วงเคอร์ฟิวช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปในเพจ Facebook นะคะหรือว่า LINE แอดจางล่าเมียน IG จางล่าเมียนมีหมดเลยค่ะที่สำคัญนะคะมีที่จอดรถอยู่ข้างหลังนะคะสามารถจอดรถและนำบัตรมาสแกนได้1ชั่วโมงค่ะ
LEO Food Stage มาทั้งที
ครับ
ไม่ได้มามือเปล่า
มอบกำลังใจหน่อย
เรามาพร้อมกำลังใจและก็นี่ครับมีสติ๊กเกอร์นะครับจาก LEO Food Stage นะครับแล้วก็มีกรอบรูปด้วยว่าเราได้มาเยือนแล้วที่ร้านนี้แล้วก็การันตีว่าเด็ดจริงๆๆนะครับ
อร่อยจริง
ขอบคุณ
รับไปเลยครับ
ค่ะจริงๆต้องขอบคุณรายการ LEO Food Stage มากๆที่อุตส่าห์นึกถึงร้านแล้วก็มาช่วยเหลือร้านที่แบบได้ผลกระทบรับผลกระทบแรงขนาดนี้
ขอบคุณมากๆครับเป็นกำลังใจให้นะอะไรอ่ะ
ก่อนจะขอบคุณฮะลืมไปหรือเปล่ามันอร่อยเด็ดจนเราแบบอดใจกันไม่ไหวขนาดนี้มันต้องมีการรีวิวมัน
โอ้โห อะไรก็แล้วแต่นะ ขอทิชชู่ก่อนน้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้ว อะไรก็แล้วแต่
อย่างเงี้ยไม่เผ็ด
กลิ่นมันหอมไงมันหอมไง
โอ้โหต้องไหว้พระเลยเหรอ อะไรอ่ะอ๋อ
ร็อก
ฮิจิกฮิฮิจิกฮิฮิจิกฮิจิกฮิ
ช็อปก่อน
ครับ
เรามีอันนี้ให้เขย่านิดนึงเป็นจังหวะ
แล้วร็อก prop มันจะเป็นแบบไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ล็อกแบบพัง
มีอีกามาให้ด้วยเหรอ
ๆพี่ไม่ใช่อีกาพี่ชาวล็อก
กูว่ารายการนี้ทำให้กูไปไกลอีกนะไปไกลทุก EP เลยนะ
ตรงนี้พี่ก็เคยทำนะไหน ไม่ใช่พี่ใส่ผิด
ไม่ใช่
อันนี้ชาวล็อกหรือตัวกับป่า
กลางวันนี้
มาโมฮอคงี้เหรอ
ตอนนี้จะโมโหแล้วเนี่ย
นี่ไง
โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก
ได้
คือผมว่าอันนี้พี่เข้าผมว่าควรมีสักอัลบั้มหนึ่งนะตรงนี้ขอนะ
ที่ผ่านมาทรงผมกูก็ไม่ได้ดี บางทรงก็เป็นแมลงสาบ บางทรงก็เป็นคนทำคีโม
แต่ผมว่าทรงเนี้ยเข้ากับพี่ที่สุดแล้ว
มึงลองไหมล่ะ
ใครเริ่มก่อนดีผมนะผมได้เลเก้
อ่ะจัดไปเลเก้
จึงจึงจึง จึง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  จึงจึง
เปลี่ยนเลย
วันนี้ ลีโอพาเรามาเจอของดีวันนี้ เรามาร้านที่แสนจะดี เฮ้ เฮ้ เฮ้
ถ่วงเวลามึงถ่วงเวลาเหรอ
ตรงนี้นั่นมีอะไรเป็นร้านที่เนื้อโคตรใหญ่ ยิ่งใหญ่ อลังการมีหม้อบานๆมีเนื้อเยอะๆมันออกแหล่ๆถ้าใครนั้นมาสามย่าน เชิญมาตรงนี้กันร้าน จางล่าเมียน นอกจากไม่มีความเลเก้แล้วยังไม่มีเมโลดี้และทำนองด้วยสุดยอดนี่คือสุดยอดจิบน้ำแล้วชาวล็อก
คาดหวังนะคะ
พวกเรา LEO Food Stage วันนี้เรามาร้านเด็ด จางล่าเมียน LEO Food Stage พริกพริกพริกเผ็ดมากระวังระวังจะแสบตา แต่ว่าสุดท้ายมันกลมกลมมากเลยบะหมี่ก็เส้นกันดีมี ทั้งเนื้อมีทั้งหมูลองมากินกันดูจางล่าเมียน
เฮ้ยพี่หรือว่าวิกอันนี้มันใส่แล้วมันเฮ้ย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ มึงไม่เชื่อใช่ไหมมันไม่ได้เป็นที่กูมันเป็นที่วิก
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตั้ม
พี่คุณพี่เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวผมนะ เอาเลย เฮ้ย โอ้
อะไรอ่ะ
เอามาเดี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวลวกจานนั้นไม่ได้แล้ววันนี้ประทับใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรสชาติรวมถึงคุณพี่ด้วย สนุกมากเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เข้าใจคำว่า LEO Food Stage จริง stage นี่คือแบบ
เป็นไง
สุด
เหมือนมีไฟส่องเลยเมื่อกี้
จริงสปอตไลท์มา
สุดยอดเลยครับ
ฟินเวอร์
ฟินด้วยและ พออิ่มมาแล้วแอร์กระแทกตาพี่จะหลับในนะ
ไม่หลับไม่หลับ
พี่จะหลับในนะ
เฮ้ยตั้มมึงเชื่อป่ะเวลาเรามากับ
ว่า
LEO Food Stage เนี่ยเรามาเจอกันเนี่ยพวกพ่อค้าแม่ค้าเนาะเขาต้องรักเรามากๆแน่ๆ
ใช่เพราะเราก็จัดเต็มไงคือเต็มรถทุกครั้ง
นะ กูว่านะ EP หน้านะเรานั่งรถตู้กันบ้างไหมจะได้ขนแบบเต็มที่เลยไงขนของ
ต้องรถตู้แล้วนะ
ต้องรถตู้เลย
แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากที่ขับมารับนะแต่ขอไปส่งบ้านด้วยนะขอไปส่งไม่เอาลงกลางทางนะ
อ่ะ เดี๋ยว อ่ะกูขับรถให้มึง
โอเค
งั้นมึงปิดรายการ
แฟนแฟน LEO Food Stage ผมบอกเลยถ้าคุณผ่านมาแถวจุฬาสามย่านคุณต้องแวะร้านไหนก็ได้คืออร่อยทุกร้าน
อร่อยมากจริงๆ
หรือถ้าไม่ต้องผ่านก็ได้แหละคุณตั้งใจมากินน่ะคุณไม่มีผิดหวัง
คือวันนี้พีคทุกร้าน
พีทุกร้าน
แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยคือแบบว่าต่อคิวนะแต่ว่าตอนนี้ด้วยแบบด้วยสถานการณ์
แล้วไม่ต้องรอคิวแล้วได้กินของอร่อย
ใช
ผม่ว่าคุ้มมาเลยนะนี่ฝากแฟนๆ
มา
LEO Food Stage ด้วยแต่ครั้งหน้า ย่านอื่นๆต้องติดตามเราบอกแล้วว่า LEO Food Stage นะฮะเราจะไปโผล่ย่านไหนต้องติดตามดูนะ
โหย่านไหนอะกูไม่ค่อยกลัวหรอก กูกลัวไอ้ mission นั่นแหละเหมือนกูจะสูญเสียความเป็นร็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพราะเราบอกว่าเราจะไปรีวิวแบบมันๆไงสไตล์ LEO ไงเราต้องสุดทุกที่ครั้งหน้าติดตามดูนะครับผมว่าเราสองคนครับจะไปเปิดเวทีให้เหล่าพ่อค้าแม่ขายเนี่ยมาโปรโมตตัวเองและเราจะไปช่วยรีวิวแบบมันๆสไตล์ LEO ที่ไหนต้องติดตามนะครับใน Facebook หรือว่า YouTube ของ LEO Thailand เข้าไปกด
LEO Thailand
sub กดกระดิ่งรอไว้เลยเดี๋ยวเจอพวกเราแน่นอนนะครับ 1 ทุ่มตรงวันอาทิตย์กับ LEO Food Stage
Food Stage นี่กูต้องไปส่งมึงใช่ไหมเนี่ย
ไปส่งหน่อยพี่เพชรบุรี
โอ้ภาระ
เพชรบุรีนะ
จังหวัดเพชรบุรี
ใช่